มีหลายกรณีเลยนะคะที่ถูกจับแล้วถูกปล่อยออกมานะคะจากที่คุมขังของตมถูกจับแล้วไม่ถูกให้คุณอะไปคุมขังไม่ถูกให้คุณไปอยู่ที่คุกของตมนะคะอันนี้มีจริง confirm นะคะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้นโอ้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าใครที่ถูกจับนั้น แทบคุณแทบจะไม่ได้ออกมาแบบโผล่ออกมาข้างนอกได้เลยนะเขาก็จะเอาคุณไปคุมขังนะคะเอาไปเก็บไว้ที่อ่าตมนะคะแล้วก็จะอยู่กี่วันอ่ะเจ็ดวันห้าวันสิบวันแล้วแต่เลยถ้าเป็นอดีตนะคะแต่ปัจจุบันคือในสถานการณ์ของโควิดตมเลยแจ้งบอกว่าให้คุณเนี่ย ปล่อยคุณออกมาเลย การที่ปล่อยคุณออกมานั้นคุณนะคะต้องถูกดำเนินคดีก่อน คุณจะต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือของคุณคุณจะต้องมีการลงบันทึกทำประวัติต่างๆนะคะว่าคุณถูกจับที่ไหนข้อหาอะไรนะคะแต่ว่าตมนั้นอนุญาตให้คุณเองนะคะไม่ต้องคุมขังให้คุณเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกออกมาอยู่ที่พักของคุณแล้วแต่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็เยอะมากเลยนะคะคุณก็อาจจะกลับไปที่ทำงานของคุณคุณก็อาจจะกลับไปหาที่พักบ้านแฟนบ้านเพื่อนของคุณนะคะแต่ในระหว่างนั้นคุณถูกบันทึกลงข้อมูลไปหมดแล้วว่าคุณเนี่ยถูกจับข้อหาอะไรถูกจับที่ไหนสถานที่เป็นแบบไหนนะคะดังนั้นให้ทุกคนรู้ก่อนเลยว่ามันจะมีผลแน่นอนค่ะมันจะมีผลแน่นอนนะคะแต่มันก็มีโชคดีในโชคที่ไม่ดีอยู่ซ้อนกันถ้าคุณเป็นหนึ่งคนนะคะที่ถูกจับหรืออนาคตก็ไม่รู้เพื่ออาจจะเป็นตัวใครก็ไม่รู้ที่ฟังมาดามอยู่นะคะแล้วก็โอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อยอยู่เงื่อนไขของคุณบอกไว้เลยว่า ถ้าถูกจับแล้วอยากจะกลับไปเกาหลีได้อีก มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้ามีใบสมรสจดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลีได้อันนี้ มีโอกาส แต่ก็ไม่ได้ง่ายแต่ฟังก่อนอันนี้ถือว่ามีโอกาสแต่ก็ไม่ได้ง่าย แต่สำหรับคนที่ถูกจับแล้วไม่ได้มีคู่สมรสใดๆกับคนเกาหลีเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอนาคตอ่ะมันจะมีใครมาจดด้วยไหมถ้าคนกลุ่มนี้นะคะคือไม่มีเลยไม่มีไม่มีแฟนคบไม่มีคนคบและอนาคตก็ไม่รู้ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องของอนาคตนะคะขอแค่บอกว่าอยู่ได้วันไหนก็วันนั้นฟังนะคะมาดามพูดถึงในกรณีของคนที่ถูกจับ ถ้าคนที่ถูกจับแล้วในอนาคตจะจดทะเบียนและมีใบสมรสเงื่อนไขของคุณคือคุณจะต้องจ่ายค่าปรับ ฟังเลยนะไม่จ่ายไม่ได้ไม่จ่ายจะติดแบ็คลิสต์ยาวนานและไม่รู้ว่ายื่นวีซ่าจะผ่านไหมแต่ ในทางตมนะคะหรือในทาง สถานทูตเองนะคะเขาจะมีโค้ดแบ็คลิสต์ไว้เลยนะสำหรับบุคคลที่ไม่จ่ายค่าปรับมันจะเป็นโค้ดแบ็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศนะคะดังนั้นคนที่ถูกจับและมีใบสมรสคุณจะต้องจ่ายค่าปรับ คุณจะต้องจ่ายค่าปรับและเงื่อนไขคุณต้องกลับตามกำหนด และก็ต้องพักพาสหรือไม่อันนั้นต้องถามตม.บางคนพักบางคนไม่พักนะคะ และก็ยื่นวีซ่า ยื่นวีจะเป็น ซี สาม หรือตัว เอฟ หก แล้วแต่คุณแต่ให้รู้เงื่อนไขของคุณนะคะถ้าคนที่ถูกจับคุณต้องจดทะเบียนสมรสคือต้องมีใบสมรสกับคนเกาหลี เสร็จแล้ว คุณจะต้องจ่ายค่าปรับค่าปรับขอบอกไว้เลยค่ะว่าค่าปรับนั้นโหดมากนะคะฟังไว้ ค่าปรับนั้นเขาเรียกว่าค่าปรับเต็มจำนวนนะคะ ค่าปรับอยู่ที่สองล้านสูงสุดอยู่ที่สามสิบล้านวอนนะคะดังนั้นใครที่จะมีคู่สมรสจดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลีมาดามแนะนำว่าคุณควรที่จะต้องจ่ายเพราะแบ็คลิสต์นั้นมีอยู่จริงเวลาที่ใครเดินทางออกมาแล้วไม่จ่ายค่าปรับแล้วอยู่ในเงื่อนไขของผู้ที่ต้องจ่ายค่าปรับนะคะมันจะเป็นแบ็คลิสต์โค้ดเลยว่าห้ามคุณเข้าประเทศของเกาหลีเวลายื่นวีซ่าโค้ดตัวนี้มันจะติดออกมาถ้าเกิดว่าคุณคนที่ถูกจับดังนั้นจึงต้องให้ทุกคนมาลุ้นเอาเสี่ยงดวงเอาเองอีกว่ามันมี ผลนะคะสำหรับคนที่ถูกจับแล้วยื่นวีซ่าเนี่ยสำหรับลูกค้าของมาดามนะคะมีทั้งคนที่ยื่นรอบแรกผ่านเลยหรือคนที่ต้องยื่นรอบสองถึงจะผ่านอันนี้สำหรับกรณีของคนที่ถูกจับนะคะดังนั้น ต้องให้รู้ก่อนว่าถ้าคุณเป็นบุคคลที่ถูกจับโอกาสที่จะผ่านรอบแรกเลยได้ไหมนั้นก็มีเหมือนกันแต่ให้รู้ว่ามันก็มีทั้งคนที่ผ่านและไม่ผ่านแต่ถ้าไม่ถูกจับรายงานตัวกลับออกมาเนี่ยวีมันจะผ่านง่ายกว่ากันเยอะนะคะดังนั้นคุณอยู่ในเงื่อนไขของผู้ที่ต้องกลับมาเสี่ยงเอาแต่มีโอกาสค่ะมาดามบอกเลยว่าคนที่ถูกจับแล้วกลับเข้าไปได้เยอะเนี่ยสูงมากๆนะคะถ้าคุณจ่ายค่าปรับแต่มันอาจจะผ่านในรอบแรกหรือผ่านรอบสองค่อยมาว่ากันนะคะอันนี้ในกรณีของผู้ที่ถูกจับดังนั้นไม่แนะนำนะคะว่าคุณจะต้องหนี <laughs> ว่าคุณไม่จ่ายค่าปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะคนที่ไม่จ่ายเขาก็ให้อยู่เหมือนกันค่ะเขาจะมี deadline เหมือนกันนะคะอาจจะหนึ่งเดือนหลังจากที่คุณถูกจับไปทำเรื่องนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยินดีที่จะจ่ายค่าปรับอ่าแล้วก็ คือมันยังกลับไม่ได้ก็ไปขอต่อวีซ่า ต่อวีซ่านะคะอย่าหนีนะคะต่อวีซ่ากับหนีแบบเพิกเฉยนะมันคนละเรื่องกันนะถ้าคุณยังกลับไม่ได้ แล้วคุณอยากที่จะอยู่ต่ออยู่คุณมีเหตุผลมากพอแม้คุณถูกจับคุณถูกดำเนินคดีแล้วนะคะคุณถูกกำหนดวันที่แล้วคุณสามารถไปขอต่อวีซ่าได้นะคะดังนั้นคนที่ถูกจับแล้วจ่ายค่าปรับถ้ายังกลับไม่ได้อย่าเพิกเฉยต้องไปขอต่อวีซ่ากับตม.จะได้ใบอนุญาตแล้วกำหนดวันที่กลับมายืดออกไปนะคะอันนี้สำหรับบุคคลที่ ทำให้มันถูกต้องแล้วก็จะกลับตามกำหนดนะคะกลับไม่ได้ก็ไปต่อวีดังนั้นให้รู้ว่ามันเป็นวิธีการแบบนี้ คนที่ถูกจับนะคะไม่มีคู่สมรสไม่มีใบสมรสอนาคตก็ไม่ได้คิดว่าจะวางแผนที่จะมีคู่สมรสใครไม่มีคนที่มาจดกับเราใดๆในเกาหลีนะคะในกรณีแบบนี้ถ้าถูกจับออกไปแล้วแล้วถ้าถูกกำหนด deadline ให้กลับแล้วภายในหนึ่งเดือนแต่เมื่อถึงระยะเวลาที่จะต้องบินกลับแล้วคุณนะคะมีความคิดเกิดขึ้นมาในหัวของคุณว่าถ้าเกิดว่าฉันจะหนีนะคะฟังดีๆนะคะผลเสียของคุณให้รู้ไว้เลยว่า ถ้าคุณคิดจะหนีความผิดของคุณคือเป็นคดีที่ซ้ำซ้อน ฟังดีๆนะหนึ่งคุณถูกจับ ให้กลับตามกำหนดสอง กำหนด deadline ให้ออกนอกประเทศแล้วแต่ไม่กลับ ผิดซ้ำซ้อนคือหนีคดีของตัวเองว่าอย่างนั้นเถอะดังนั้นในคดีแบบนี้นะคะ ทีนี้อยู่ไปเรื่อยๆนะคะจนวันใดวันหนึ่งนะคะ ที่คุณ อยากที่จะกลับประเทศไทยฟังดีๆนะคะสำหรับใครที่ถูกจับ แล้วคิดจะหนี ผลเสียของคุณนะคะมันจะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะวันที่คุณคิดจะเดินทางกลับที่ประเทศไทยแบบจริงจังแล้ว คุณหนีมาแล้วสองปีนะคะหนีรอดนะคะตม.ไม่จับตม.ก็ยังจับไม่ได้นะคะแล้ววันที่อยากที่จะรายงานตัวกลับ แต่คุณเป็นบุคคลที่มีคดีแถมเป็นคดีซ้ำซ้อนที่ผิดรอบสองอีกต่างหากนะคะในกรณีแบบนี้ถ้าเขาเปิดโครงการรายงานตัวในล็อตใหม่ปีต่อๆไปใดๆก็ตามคุณจะไม่ใช่ผู้ร่วมโครงการคนเหล่านี้เขาเรียกว่าบุคคลที่ติดแบ็คลิสต์ของเกาหลีข้อเสียผลเสียของคุณคือวันที่คุณจะเดินทางกลับที่ประเทศไทยวันที่คุณไปติดต่อตม.เพื่อที่จะเขียนเรื่องว่าฉันเนี่ยจะขออนุญาตออกนอกประเทศไทยวันนั้นเป็นวันที่คุณจะมีคดีเกิดขึ้นคุณไม่ได้กลับแบบปกติ ไม่ได้กลับแบบปกตินะคะตม.เขาเช็คในสถานะของคุณแล้วเขาก็โทรหากันนะคะแล้วเขาก็จะ คุมคุณไว้ในบางครั้งอาจจะคุมขัง หรือในบางกรณีไม่คุมขังคือมันแล้วแต่คดีวันที่คุณถูกจับ น้องที่มาแชร์ให้มาดามฟังวีซ่ามันหมดนะคะแล้วเขาก็ให้คนอื่นเนี่ยเอารถของเขาไปขับแล้วมันเกิดเป็นคดีเกิดขึ้นมาแล้ววันที่เขารายงานตัวกลับคือเขาโอเวอร์วีซ่านะคะเขาโอเวอร์วีซ่าแต่ตอนที่เขามีรถเนี่ยเขามีวีซ่าอยู่อาจจะมาด้วยประเภทของตัว อี เก้า นะคะหลังจากนั้นเพื่อนเนี่ยเอารถของเขาไปขับแล้วมันเกิดเป็นคดีเกิดขึ้นแล้ววันที่เขาเดินทางกลับเนี่ยตำรวจล็อกตัวเขาไว้นะคะทุกคนฟังนะตำรวจจะล็อกตัวเขาไว้ซึ่งมาดามจะตอบไม่ได้ว่าทุกคนจะถูกคุมขังในวันที่คุณจะกลับไหมมันแล้วแต่คดี บางคดีถ้าเป็นคดีที่ไม่ได้ร้ายแรงอาจจะแค่โอเวอร์วีซ่าหรือหนีวีเขาอาจจะปล่อยให้คุณกลับไปพักที่บ้านแต่จะไม่ได้กลับจนกว่าตำรวจจะตรวจสอบประวัติของคุณแล้วจะมีการอนุญาตให้ออกนอกประเทศ อันนี้มีกรณีของคนที่เอามาแชร์ดังนั้นทุกคนจงรู้ไว้ว่าถ้าคิดจะหนีมันก็จะมีผลกระทบในวันที่คุณจะกลับที่ประเทศไทยถ้าวันใดวันหนึ่งคุณเปลี่ยนใจนะคะอยากที่จะจดทะเบียนสมรสอยากที่จะมีคู่สมรสกับคนเกาหลีเกิดขึ้นจริงๆขอให้รู้ไว้ว่าในกรณีของคุณมันเป็นเรื่องที่ยากกว่าคนทั่วไปถ้าคุณเป็นบุคคลที่มีคู่สมรสมีใบสมรสมีอนาคตนะคะที่อยากที่จะอยู่เกาหลีมีตัวมีตนจริงๆคนรักจริงๆอ่ะมาเราก็ต้องบอกว่าแนะนำให้จ่ายค่ะมันจะได้จบนะมันจะได้เคลียร์ง่ายแต่ถ้าเกิดใครนะคะไม่มีแล้วตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวเลย <laughs> หนีขึ้นดีนะคะเออมันเกมวันไหนก็วันนั้นนะคะก็รู้ไว้เลยว่าปลายทางของคุณนะคะคือมันหมดอนาคตที่จะกลับไปเกาหลีได้เลยอยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่มีคู่สมรสนะคะดังนั้นก็เลือกเอาเองค่ะว่าจะเป็นแบบไหน